ค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 0644787995 ID Line nut240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกนะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกสำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกเลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
EP นี้นะคะ EP นี้พบกับชวนชมไม้ดอกไม้ประดับไม้แดดค่ะ ก็จะมาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะ แบบแรกน้องเป็นใบด่างนะคะ ใบด่างตัวนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะคะ ดอกชั้นเดียว สีชมพู สวยๆค่ะ ตัวนี้อยู่ที่กระถางละ 150 บาทค่ะ ค่าจะส่งนะคะ ค่าจะส่ง แบบถอดนะคะ ค่าจะส่งแบบถอด ต้นแรก80 บาทค่ะ ต้นต่อไปบวกที่ต้นละ 20 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าไปทั้งกระถางนะคะ ค่าจะส่ง100 บาทนะคะ เริ่มที่ 100 บาทนะคะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ ต่อไปแบบที่2 แบบที่2จะเป็นนิลการค่ะ นิลการใบดำกระดูก แดงนะคะ ใบดำกระดูกแดง สำหรับต้นนี้ 250 บาทค่ะ 250 บาทนะคะ นิลการนะคะ ต่อมาจะเป็นสีเหลืองค่ะ จะเป็นสีเหลือง ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือสีเหลือง ก็จะ สูงๆหน่อย ต้นนี้สีเหลือง เหลืองแบบนี้นะคะ เหลืองแบบนี้ อันนี้ยังพอมีให้ได้ชม เหลืองแบบนี้ค่ะ เป็นสีเหลือง ต่อ ตัวนี้ให้ที่ 80 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นสีชมพู สีชมพู สวยๆนะคะ เป็นดอกซ้อนค่ะ ตัวนี้สีชมพูดอกซ้อนนะคะ สวยมาก อันนี้ก็ ถ่ายช่วงบ่ายค่ะ อากาศร้อนเขาก็เลยจะ ใบตก กิ่งก้านตกหน่อยนะคะ ถ้าได้ความเย็นกว่านี้เขาก็จะชูชันดีกว่านี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ฟอร์มสวยมากเลย ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องของสีดอกนะคะ อันนี้เป็นต้นต่อมาค่ะ และต่อมาตัวนี้จริงๆก็สวยนะคะ จริงๆตัวนี้ก็สวย อันนี้ก็ เริ่ม ดอกร่วงไปแล้วค่ะ แล้วก็กำลังมาอีกนะคะ ก็จะมาเรื่อยๆค่ะ นี่เป็นฟอร์มของเขานะคะ 80 บาทค่ะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ตัวใบลายก็ยัง ตัวใบลายมีอยู่ ที่ 6 กระถางนะคะ ใบลายมีอยู่ที่ 6 กระถาง กระถางละ 150 บาท ค่ะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ สีเหลือง ฟอร์มสวยมากค่ะเนี่ย ดอกเขาจะมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ ตัวนี้ให้ที่ 300 บาทค่ะ ตัวนี้ให้ที่ 300 บาทนะคะ ให้ที่ 300 บาท แล้วก็ตัวนี้ก็สวยเช่นกัน ตัวนี้ดอกน่าจะออกประมาณทางโทน แดงแดงขาว ถ้าไม่ขอบขาวก็ขอบแดงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จริงๆสวยมากค่ะ ต้นนี้ ดอกสีดอกเขาจะสวยนะคะ นี่ให้ที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ อันนี้ฟอร์มของเขานะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่นุชขออนุญาต ถอดไปนะคะ ถอดไป ขออนุญาตถอดไป ตัวนี้ค่าจะส่งขอที่135 บาทค่ะ 135 บาทสำหรับไซส์ใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุชก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ